สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ใช้แบบฝึกทักษะภาษานะคะ เปิดหน้า สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ หน้านี้เป็นแบบฝึกที่สาม หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหาไปแล้วนะคะ อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ มีคำว่าอะไรบ้างอ่านดูก่อนค่ะ มีคำว่าชู ไก่ ช้าง ร้อง เด็ก เพื่อน เรียก จ้อง อ่า มีคำอยู่เท่านี้ ลองดูสิคะภาพนี้ตรงกับคำว่า ไก่ อ่ะ โยงกับไม้บรรทัดนะคะ คำนี้ตรงกับช้าง ตรงนี้คำว่าชู ชูงวงพอดีใช่ไหมคะ อ่า โอเค นักเรียนเห็นแล้วแหละว่าต้องทำยังไง นักเรียนลากเส้นแล้วส่งคุณครูนะคะ ต่อด้วยหน้า สี่สิบแปด นะคะ หน้านี้ให้ขีดเครื่องหมายถูกในภาพที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่องเพื่อนกัน อ่า เป็นเพื่อนกัน อันไหนที่เป็นเพื่อนกันในเรื่องคะ อ่า ภูผากับช้างเป็นเพื่อนกันไหมคะ อ่า เพื่อนกันเครื่องหมายถูก เรื่องนี้มีหมาไหมคะ อ่า ไม่มีหมา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรนะคะ รูปนี้เพื่อนกันไหมคะ อ่า เพื่อนกัน นี่เพื่อนกันไหมคะ เออ คนกับสัตว์ก็เพื่อนกันลูกนะ นี่เพื่อนกันกับวัวไหมคะ เออ ไม่มีค่ะนักเรียน เด็กๆเป็นเพื่อนกันไหมคะ อ่า เป็นเพื่อนกันค่ะ ต่อไป โยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกัน อ่า นักเรียนดู เด็กๆดูอะไร อ่า ดูอะไร ออกไปดูในหนังสือกัน เด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้างใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆดูอะไร ดูภูผา เด็กๆดูอะไร ดูเพื่อนช้างก็เขียนมาเลยนะคะ ต่อไปลูกช้างชูอะไร อืม ชูงวง ภูผาพาลูกช้างไปหาอะไร ไปหาอะไร ดูในหนังสือก่อน ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ ดังนั้นข้อสามก็โยงไปที่ไหนคะ ไปหาเด็กๆ อ่ะ โยงไปเลย แล้วก็เด็กๆดีใจเรียกอะไร เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว อ้าว ข้อสี่โยงเส้นไปกับเนื้อหาเลยค่ะ แล้วก็ข้อห้าลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคือ คืออะไรคะ อ่า ดูจากคำนี้ ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต แสดงว่าช้างกับไก่เป็นเพื่อนกันไหมคะ อ่า เป็นเพื่อนกันค่ะ ตรงนี้ก็ให้เขียนว่า ก็ให้ขีดไปเลย แมว ข้อห้าก็ให้ขีดไปเลยว่าลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กคือ คืออะไรคะ คือไก่นั่นเองค่ะ ข้อสี่ให้โยงภาพให้ตรงกับประโยคค่ะ หน้านี้โยงภาพให้ตรงกับประโยค มีภาพแล้วก็มีประโยคค่ะ มีประโยคอะไรบ้างอ่านดูก่อนนะคะ ลูกช้างชูงวง รูปนี้แน่นอนเลย เด็กๆดูภูผา รูปนี้แน่ๆ ใบบัวไปหาเด็กๆ ไหนคะ อ๋อ นี่นี่นี่ แล้วก็ไก่จ้องใบบัวและใบโบก อันนี้แน่นอนเลย นักเรียนเห็นแล้วก็โยงเส้นได้เลยนะลูกนะ หน้าห้าสิบค่ะ หน้านี้ให้ดูภาพและตัวอักษร แล้วเขียนคำให้ถูกต้อง อ๋อ นักเรียนดูนี่ภาพอะไรคะ ภาพหาง เอาเขียนเรียงใหม่เลย คำว่าง่วง เอาเขียนเรียงใหม่ค่ะ คำว่าช้าง เขียนเรียงใหม่เลย เขาสลับที่กัน นี่ก็ภูผา เรียงใหม่นะคะ แล้วก็ดีใจค่ะ หน้าห้าสิบเอ็ดกันต่อค่ะ หน้านี้ให้เติมคำตามภาพค่ะ ดูภาพเลยค่ะ นี่คือพ่อ นี่คือแม่ นี่คือภูผา นี่คือใครคะ มีเขี้ยวด้วย มีงาด้วย แสดงว่าต้องเป็นใบโบก ส่วนนี่คือใบบัว ใช่ไหมคะ ข้างล่างอีกค่ะ เด็กๆดูใครคะ ภูผา เด็กๆดูใครคะ ลูกช้าง ใบโบกใบบัวเป็นอะไร เป็นเพื่อนกัน นั่นเองใช่ไหมคะ เอาหน้านี้ทำได้ไหม งานของคุณครูมีเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ทำแบบฝึกหัดไว้หลายหน้าค่ะ คุณครูมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ